กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนหนอมนาคราชคนเดิมมาแล้วครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้หนอมนาคราช ได้เหรียญมังกรคู่มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน อีกเหรียญอีกรุ่นครับเป็นมังกรคู่ของหลวงปู่เจียงครับผมของหลวงปู่เจียงมหามังคโล แห่งจังหวัดศรีสะเกษครับวัดโนนเรือครับผมผมได้มาหนึ่งองค์นะครับผมได้มาหนึ่งองค์เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับเดี๋ยวจะเอาออกมาให้ชมกันนะครับผม อืม เหรียญมังกรคู่ หลวงปู่เจียงมหามังคโล แห่งวัดโดนเรือ จังหวัดศรีสะเกษครับผมมังกรคู่ครับผม เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามครับเป็นเหรียญที่ลงสีลงยานะครับผม ลงสีลงยา เป็นเหรียญ แบบว่าสามกษัตริย์ก็ว่าไรเนาะครับเนาะ รูปหลวงปู่ แล้วก็มี ธรรมจักรครับผมมีมังกรคู่ ตอกไม้เลขครับผมสวยงามนะครับ มังกรคู่หลวงปู่เจียงรุ่นทรัพย์เทวา ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยงามน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชา เป็นอย่างยิ่งครับ ซึ่งสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม พระวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียงก็มีมากมายหลายรุ่นนะครับหากศรัทธาในองค์หลวงปู่เจียงก็เก็บสะสมบูชาได้ครับผมวัตถุมงคล แห่งจังหวัดศรีสะเกษเกจิดังแห่งจังหวัดศรีสะเกษอีกองค์อีกรูป หลวงปู่เจียงมหามังคโลวัดโนนเรือ ส่วนด้านหลังครับผม ส่วนด้านหลังนี่โอ้ยสวยงามครับด้านหลังก็สิเป็น ราหูเนาะครับเนาะตรงกลางจะเป็นราหูแล้วมียันล้อมรอบนี่ครับ มียันรอบๆครับโอ้ยสวยงามครับแล้วก็จะเขียนว่า ทรัพย์เทวา ทรัพย์เทวานะครับหลวงปู่เจียงมหามังคาโรอำเภอกันทนาลักษ์ครับผมวัดโนนเรือ นี่ สวยๆครับผม สวยงามมากเลย หนาเก็บหนาสะสมหนาบูชาครับหากศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็หาเก็บหาสะสมบูชาได้เด้อครับเด้อหลวงปู่เจียงมหามังคโลครับเพิ่นก็อายุร้อยกว่าปีเด้อครับพี่น้อง อายุเยอะแล้วหลวงปู่เจียง หากศรัทธาในองค์หลวงปู่เจียงก็เก็บสะสมบูชาได้วัตถุมงคลของหลวงปู่เจียงนี่ผมก็เอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกัน ไปแล้วครับสองรุ่นครับสองรุ่นพี่น้องครับไปกดเบิ่งเนาะครับเนาะไปย้อนดูได้นะครับ น่าจะเป็นเหรียญกลมครับน่าจะเป็นเหรียญกลมหมุนเงินหมุนทองนี่แหละครับผม เอาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วครับแล้วก็มีเหรียญ รูปไข่เนาะครับเนาะส่วนองค์นี้คือเหรียญ มังกรคู่เหรียญมังกรคู่หลวงปู่เจียงมหามังคโลนะครับน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาหากศรัทธาในองค์หลวงปู่ก็หาเก็บได้ครับผมนี่โอ้นี่นี่ก็เวียนขยายซองครับ หลวงปู่เจียง มหามังคโลสวยงามครับผมมังกรคู่นะครับผม ด้านหลังเนาะครับเนาะ สวยงามครับ ถือว่าเป็นพระที่ออกแบบมาสวยงามครับด้านหลังนี่คือสวยงามมากเลยแหละ ด้านหลังนี่สวยงามมากครับ เบื้องราหูครับพี่น้อง ราหูสวยงามมากทรัพย์เทวาครับผม น่าน่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับผม ส่วนด้านหน้าเนาะครับเนาะ อือหือหลวงปู่ครับผม ไหล่ผม สวยงามครับผมคมชัดมาก ตอกไม้เลขครับ แปดสิบเก้าไม้เลขก็สวยงามครับโอ้โหมังกรครับ ธรรมจักรสวยงาม เก็บสะสมบูชาได้เด้อครับวัตถุมงคลของหลวงปู่เจียงศักดิ์สิทธิ์เด้อครับผมศักดิ์สิทธิ์นะครับหลวงปู่เจียงมหามังคโร วัตถุมงคลของหลวงปู่ก็มีมากมายหลายรุ่นครับไปพบไปเจอกะเก็บสะสมบูชาได้นะครับต่อไปภายภาคหน้า วัตถุมงคลของหลวงปู่เจียงนี่ก็สิหายากครับราคาก็จะแพงขึ้นเรื่อยๆช่วงนี้ก็ยังพอจับต้องได้ครับผมยังยังพอจับต้องได้ก็ รีบหาเก็บสะสมบูชาไว้ครับรีบเก็บสะสมบูชาไว้นะครับผมต่อไปหายากแน่นอนและราคาก็สิแพงขึ้นครับ อันนี้คือ เหรียญมังกรคู่เหรียญมังกรคู่หลวงปู่เจียงมหามังคโร โอ้ยสวยงามครับพี่น้อง สวยงามมากเลย หากศรัทธาเก็บสะสมบูชาได้ครับผม วัตถุมงคลต่างๆเนาะครับเนาะ ของหลวงปู่เจียงนี่ก็ น่าเก็บน่าสะสมครับผมก็ได้มาองค์เดียวนะครับรุ่นมังกรคู่นี่ผมก็ได้มาองค์เดียวนะครับมังกรคู่ได้มาองค์เดียว ก็เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันมันก็ แบบว่าเป็นเนื้อ อันนี้เนาะก็สะท้อนแน่เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะก็จะสะท้อนหน่อยนะครับนี่อู้ยขยายมาให้เบิ่งพี่น้อง สะท้อนครับ เขาสุกมากแบบเงาเงาเนาะครับเนาะสะท้อนมากเลยแหละ สวยงามนะครับผม ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับพี่น้องหนอมนาคราชคนเดิมครับ มีวัตถุมงคลดีๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ หากใครหูข้อมูลก็คอมเมนต์บอกผมนำเด้อครับ ว่าพระรุ่นนั้นรุ่นนี้สร้างมากี่เนื้อกี่พิมพ์กี่องค์ครับผม ผมก็ไม่ได้รอบรู้เรื่องพระนะครับ แต่ผมเป็นคนชอบพระก็เอาพระมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมสอบถามกันครับผม ฝากด้วยนะครับหนอมนาคราชคนเดิมทางช่อง YouTube นี่มังกรคู่เหรียญมังกรคู่หลวงปู่เจียงนะครับผม เกจิดังแห่งเมืองศรีสะเกษเมืองดอกลำดวน เมืองศรีสะเกษเนี่ยเกจิกะมีมากมายหลายอูหลายองค์ครับผมอู้สวยครับพี่น้องเห็นชัดกันบ่เนาะครับ สวยงามครับผม น่าเก็บน่าสะสมครับน่าบูชาเดี๋ยววันหลังผมสิหา รุ่น ใหม่ๆของหลวงปู่มาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับถ้าหาได้นะครับถ้าหาได้จะเอามาให้ชมเอามาให้ดูกันมื้อนี้ก็เบิ่งเหรียญมังกรคู่ครับเหรียญมังกรคู่ไปก่อนนะครับผม วัตถุมงคล ที่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งผมก็ได้มาแค่องค์เดียวครับผมเนื้อไม่ได้ลงสีไม่ได้ลงยาก็มีนะครับผมไม่ได้ลงสีไม่ได้ลงยาก็มีแต่อันนี้คือลงลงสีลงยาครับ ชุบสวยงามมากครับผมสวยงามมากแต่มันก็สิพี่น้องก็สิเห็นแบบสะท้อนสะท้อนแน่เนาะครับเนาะเอาเป็นว่าครับผม ไว้พบเจอกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะคลิปนี้ผมก็จะขอยุติวิดีโอแค่นี้ครับ ไว้ดูคลิปหน้านะครับว่าผมจะเอาพระรุ่นไหนของพระอาจารย์องค์ไหนมาให้ชมเอามาให้ศึกษากันก็คอยติดตามครับทางช่อง หนอมนาคราชคนเดิมมีวัตถุมงคลดีๆให้ชมนะครับมื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิมขอบารมีองค์หลวงปู่เจียง จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสุผู้สุคนที่ติดตามผมที่เบิ่งวิดีโอนี้ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญให้พบผ่านแต่สิ่งดีๆเงินไหลนองทองไหลมาถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ไปแล้วครับผมไว้พบเจอกันคลิปหน้าครับฝากเบิ่งฝากแยงนำเด้อครับพี่น้องช่องใหม่ของผมครับหนอมนาคราชคนเดิมทาง YouTube ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ